อันดับแรกเลยเนี่ยคุณไปหาเซอร์คุณมาคิดมุกนี้คุณไปดูข้อเท็จจริงจากส่วนไหนมาเขาบอกว่าไอ้แผนที่แสดงแนวเขตเนี่ยของการรถไฟเนี่ยนะครับคุณไปเอามาจากไหนอย่างไรเพราะมันไม่ใช่แผนที่แนบท้ายกฤษฎีกาซึ่งสมัยก่อนมันยังไม่มีแผนที่แนบท้ายกฤษฎีกามันมีแผนที่ไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันมีแผนที่ระหว่างไอ้ตัวเนี้ยแล้วเขาก็บอกว่าไอ้แผนที่ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีมันไม่ชัดเจนแล้วเขาก็ไปดูพงศาวดารอะไรสักอย่างเขาบอกเมื่อรศเท่านั้น112รคศอะไรต่างๆมันมีเซอร์คนนี้เดินทางมาทำแนวแผนที่แนวเขตมาสร้างรถไฟอ่ะให้ล้นเกล้ารห้าแล้วเขาก็ไปตามมาว่าไอ้เซอร์คนนี้มาจริงไหมมีจริงไหม
เออ อืม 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 มันจะเป็นหลักฐานที่แบบ จะนำมาซึ่งการบ่งบอกว่าโอ้ที่ตรงนี้มันไม่ใช่การรถไฟมันก็จะขนาดนั้นเลยหรือใช่ไหมอ่ะ
มันถูกต้องอันดับแรกเลยเนี่ยคุณไปหาเซอร์คุณมาคิดมุกนี้คุณไปดูข้อเท็จจริงจากส่วนไหนมาคุณไปดูพงศาวดารส่วนไหนโอเคมันอาจจะมีเซอร์ผมก็เชื่อน่าจะมีนะครับว่าการรถไฟ
เออ อืม
คือหลักการมาอย่างนี้ก่อนหลักการก็คือเขาบอกว่าไอ้แผนที่แสดงแนวเขตเนี่ย ของการรถไฟเนี่ยนะครับ คุณไปเอามาจากไหนอย่างไรเพราะมันไม่ใช่แผนที่แนบท้ายกฤษฎีกาซึ่งสมัยก่อนมันยังไม่มีแผนที่แนบท้ายกฤษฎีกามันมีแผนที่ไอ้ตรงนี้นะครับมันมีแผนที่ระหว่างไอ้ตัวเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าไอ้แผนที่ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีมันไม่ชัดเจนแล้วเขาก็ไปดูพงศาวดารอะไรสักอย่างเขาบอกเมื่อรศเท่านั้น112รคศอะไรต่างๆมันมีเซอร์คนนี้เดินทางมาด้วยล้นเกล้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรห้าท่านก็ ทรงคือสมัยก่อนก็เอาชาวฝรั่งมาสอนภาษานู่นนี่นั่นถูกไหมฮะแล้วเซอร์คนนี้ก็เป็นคนที่มาทำรถไฟ
อืม ค่ะ
มาทำแนวแผนที่แนวเขตมาสร้างรถไฟอ่ะให้ล้นเกล้ารห้าแล้วเขาก็ไปตามมาว่าไอ้เซอร์คนนี้
อืม อืม
มาจริงไหมมีจริงไหม
อืม
สมมุติว่าไปมีหลักฐานว่าเซอร์คนนี้ มาที่ประเทศไทยจริงมา ทำแผนที่มานู่นนี่นั่นจริงถูกไหม
อืม
แล้วจะยังไงต่อ
เออ
แล้วไปมันจะไปประกบกับจิ๊กซอว์ส่วนไหนที่คุณตั้งไว้ถ้าให้ผมเดานะ
อืม
เขาก็คงจะบอกว่าเอ้าเซอร์คนนี้เขาก็มาแล้ว แล้วทำไมไม่เซอร์คนนี้ไม่ได้เป็นคนทำแผนที่ไม่มีลายเซ็นของเซอร์คนนี้ในระหว่างแนวเขตของคุณล่ะที่การรถไฟชนะคดีล่ะ
โอ้โห
ใช่ไหมนึกภาพออกไหม นึกภาพออกไหม
ลึกลับซับซ้อนมาก
แต่อย่าลืม เซอร์คนนี้นะครับมาหลังจากแผนที่ตัวนี้ออก เขาแผนที่ตัวนี้นะครับออกโดยล้นเก้าร5ต่อร6อ่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วเซอร์คนนี้ว่ากันว่ามาช่วงร7เท่านั้นเอง
อ๋อ
ถูกนึกภาพออกไหมครับมาหลายสิบปี แสดงว่าเซอร์มันจะมีลายเซ็นได้ไงเพราะเขามาหลังจากที่แผนที่นี้ออกแล้ว
อืม อืม
ก็มันจะไปตายตรงนี้แหละอ่ะแต่เดี๋ยวรอดูนะครับรอดู
ทนายอั๋นวิเคราะห์ว่าคดีนี้มันจะยืดไปขนาดไหนเพราะที่ผ่านมานี่มันก็มหากาพย์มากๆแล้วนะคะ
คงศาลก็คงถ้าไปดูบุงนี้นะเขาขอขยายเวลาไปอีก30วัน
อ่า
นะครับ นับจากวันที่ขึ้นศาลวันที่17หรือ18เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาขอขยายเวลายื่นคำให้การแล้วก็นัดศาลนัดต่อกับคดีอื่นๆเลยเนี่ยนะครับไปที่ ถ้าจะไม่ผิดคือ20กว่ามกราคม69หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่
อืม
กระบวนการในการกำหนดประเด็นพิพาทนะครับก็คงไม่ได้ไปวัดธงวัดที่อะไรหรอกนะครับก็เข้าสู่กระบวนการ step ที่3ครั้งขึ้นศาลครั้งที่3ก็น่าจะเป็นวันสืบพยานเลยมั้ง นะครับถ้าสมมติว่าจะยื้อคดีโดยอาศัยว่าหาญาติของเซอร์ไม่เจอเพราะตอนนี้ทีมทนาย บอกว่าจะบินไปอังกฤษ
อือหือ
นับตั้งจาก17พฤศจิกายนเนี่ยอ้างศาลแจ้งกับศาลว่าจะบินไปที่อังกฤษไปตามหานิราชเวียงพิงไม่ใช่นี่ไอเดียนะครับเซอร์คนเนี้ย
เออ
นะก็คงมันศาลก็คงแม่ คงไม่ยื้อมากหรอกนะผมไม่ได้เป็นห่วงจุดนั้นนะครับ
อืมสักปลายปีหน้าหรือเลยไปอีกคะ
ผมคิดว่า
หรือคาดยาก
ไม่ยังไงเสียคำพิพากษาเนี่ยนะ ผมว่าไม่เกินสักนะครับผมว่าไม่เกินไตรมาสที่ ไม่เกินไตรมาสที่2ของปีหน้าก็น่าจะมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ได้ลากไปจนถึงสิ้นปีหน้า
ไม่ ไม่ลาก ไม่ถึง
อ๋อโอเค
เพราะว่าอะไรเพราะการรถไฟก็นำสืบแบบเดิมทุกอย่างอ่ะ
เดี๋ยวรอ อื
ถูกไหมครับ
ม
แล้วในส่วนของจำเลยก็โอเคคุณอยากสู้คุณก็สู้คุณเท่าที่คุณแบไตออกมาก็สู้เรื่องเนี้ยประเด็นเรื่องสิทธิที่ดีกว่าก็คือเรื่องไปหาเซอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับหรือจะอ้างว่าเฮ้ยออกหมายเรียกผ่านสถานทูต
อืม
ผ่านสถานทูตผ่านอัยการผ่านสถานทูตเรียกญาติของเซอร์มาเรียกอะไรมาอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็น่าจะเดานะถ้ามามุกเนี้ยนะเดี๋ยวผมติดตามอีก ผมก็ต้อง คือผมไม่จำเป็นต้องแนะนำผมเชื่อว่าการรถไฟก็น่าจะทราบคนที่เป็นทนายความที่ว่าความเป็นอาชีพ เนี่ยนะก็คงจะทราบว่าถ้าเขามามุกเนี้ย นะเราก็ยอมรับข้อเท็จจริงเลยว่าเซอร์มาจริงอะไรจริงอ่ะแล้วยังไงต่อถูกไหมฮะคุณแอนอย่างที่บอกก็ไม่ต้องไปนั่นหลักไม่ต้องอ้างอ่ะคุณไม่ต้องเอามาสืบหรอกเรายอมรับเลยคุณเราเอาหลักฐานมาว่าเซอร์มาจริงแล้วยังไงอ่ะนะครับอย่างที่บอกว่าท้ายสุดเนี่ย
อืม อืม
ทราบมาว่าเซอร์มาหลังจากเอกสาร แผนที่ระวาง ท้าย ระวางแสดงแนวเขตของการรถไฟที่ชนะคดีเนี่ยนะ
อืม
มันออก พร้อมกับพระราชกฤษฎีกา สร้างรถไฟเส้นนี้อยู่แล้วอะนะครับมันประกบกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
เซอร์นะครับมาแค่ร.7เอง ปลายร.6อะไรเงี้ยเขาว่ากันอย่างนั้นมันก็
อืม อืม
ต่อให้เอายังไงเรารับได้หมดอะรับข้อเท็จจริงคุณเอาว่ามาเถอะ มันก็ไม่มีผลทำให้ ผลของแพ้ชนะคดีในส่วนสาระสำคัญมันเปลี่ยนไป นะครับ
ว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของการรถไฟอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม ทีนี้เห็นข่าวแว่วๆมาว่าถ้าสมมุติ จำเลยแพ้คดี จะมีการฟ้องกรมที่ดินกว่าหมื่นล้านเลยเหรอคะ
ก็ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลใหม่ที่ผมได้นำเสนอไปนะครับว่านี่คือมุกสุดท้าย จริงๆนะครับว่า เขาก็ประกาศไม่ใช่ประกาศหรอกก็เป็นทนายนั้นนะครับพูดต่อทนายมา ในคดีอื่น
อืม
คือนึกภาพออกไหมว่าคุณแอนให้นึกภาพอย่างนี้ว่า ทีมของเขากระโดงเขาจะใช้ทนายความไม่กี่คน
อือฮึ
ที่เป็นหลักๆอ่ะไม่กี่คน แล้วไอ้ทนายความฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ว่าจะโดนคดีหมิ่นประมาทเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ยมันก็เป็นชุดที่สู้กันกับน้ำเงินอ่ะพูดง่ายๆมันก็เจอหน้าค้าคานกันแล้วก็เขาก็เหมือนกับทำนองคล้ายๆหลุดปากมาบอกมาว่าถ้าที่ของการรถไฟเนี่ยนะถ้าแพ้ก็ดีคดีเนี่ยไม่เป็นไร เขาจะมาฟ้องกรมที่ดิน แล้วเรียกค่าเสียหายนับหมื่นล้าน แล้วทนายความจะขอ
อืม
10% ทนายความได้เท่าไหร่ครับได้พันกว่าล้าน
อืม
ผมจึงแซวไงผมจึงแซวแนวไปว่าเฮ้ยมาแบ่งกันหน่อยสิแบ่งไอ้ผมสัก100
โอ้
ล้านหน่อยซะโว้ยอะไรเงี้ย
<laughs>
คือมันก็เหมือนเป็นเรื่องตลก คุณแอนเป็นเรื่องเหมือนเป็นเรื่องตลกและประชาชนไม่ยอมแต่
อา
เราอย่าลืมนะประเทศนี้เสียค่าโง่ให้มาถ้าผมจำได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรนะตู้สล็อตตู้หวยอะไรสมัยคุณอภิสิทธิ์
ใช่
โทเวทางด่วนถูกไหมสมัยป่ระชาธิปัตย์แล้วคุณอภิสิทธิ์ไอ้ฉลากอะไรนะหวย2
อา ใช
ตัว3 ตัวถูกไหม
อ่ายุคคุณทักษิณใช่ไหม
ไม่ยุคของคุณอภิสิทธิ์อ่ะเป็นนายกแล้วทีนี้มันยังไงไปเสียค่าโง่ในส่วนนี้ให้กับ
อืม
ภาคเอกชนบริษัทเอกชนที่จะนำตู้มาขายแล้วทีนี้ไม่ได้ขายหรืออะไรเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม อืม
ครับเดี๋ยวไปตรวจสอบข้อมูล และในส่วนเนี่ยเหมืองทองอัคราเอยอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม อืม
เราเสียค่าโง่แล้วเฮ้ยมันจะเสียค่าโง่เรื่อง พิพาทเขากระโดงสักหน่อยจะเป็นไรถูกไหม
อืม
เนี่ยนะหนึ่งนะกับเหตุผลที่สองสมมุตินะ ว่าถ้าเกิดว่าเจ้ากระทรวงมหาดไทยซึ่งควบคุมดูแลกำกับดูแลเป็นนายเป็นเจ้านายของอธิบดีกรมที่ดินเนี่ย มันมาเป็นเครือข่ายของคนที่อยู่เขากระโดง แล้ว คนที่อยู่เขากระโดงฟ้องมาแล้ว ยังไงอ่ะ มันโอกาสเป็นไปได้สูงไหมที่จะเบิกจ่ายให้เลยอ่ะ
อืม
ถูกไหมครับบางคนอาจจะแย้งว่าเฮ้ยมันก็ขึ้นอยู่กับมันก็คงไม่จ่ายง่ายหรอกมันก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่ปรากฏต่อ ศาลปกครองและเป็นดุลพินิจ ที่จะ เป็นดุลพินิจคำวินิจฉัยของศาลของตุลาการศาลปกครองเขา เฮ้ย ไอ้คนที่เป็นคู่กรณีอ่ะมันมีส่วนได้เสีย ต่อกันมันขัดแย้งกันปฏิปักษ์ต่อกันแต่ว่ามันมีผลประโยชน์ได้เสียเนี่ย มันก็อาจจะทำสำนวนไปในทิศทางที่อาจจะ ให้ศาล ถูกไหมฮะ
อืม
มันถึงผมถึงบอกสรุปว่ามันไม่ใช่ เรื่องตลกร้ายหรือพูดตลกในวงเล่ามันอาจเป็นจริง
อืมอืมเพราะฉะนั้น
ก็ต้องจับตาดูด้วยความอย่างที่บอกอะต้องจับตาดูเลยแหละผมก็ไม่ยอมที่จะมาจุดนี้แล้วอะนะครับก็คงไม่ยอมให้เสียทรัพย์เสียสมบัติโทษทีเสียเงินทองภาษีประชาชนไปอะ
อืม อือฮึ